TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ ตามที่ บอกเอาไว้นะครับว่าจะลองแกะให้ดูว่าเฟืองเหล็กกับเฟืองพลาสติกข้างในมันต่างกันยังไงทำไมมันถึงมีความแข็งแรงต่างกัน เรามาดูที่คลิปนี้กันได้เลย เราก็จะเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองพลาสติก ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองพลาสติกนะครับ ที่รู้ก็เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนอีเฟืองทองเหลืองเนี่ยดูก็รู้ละตรงนี้ว่าเป็นทองเหลืองนะครับ มีน็อตอยู่4ตัวนะครับ ข้างด้านใต้ตัวนี้ พอยกมาเราจะเห็นแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยข้างในว่าเป็น มันจะเป็นแบบ mechanic นึกถึง เฟืองทดของนาฬิกาก็ได้เวลาเราแกะดูนาฬิกาข้างหลังครับ มันก็จะเป็นเฟืองทดที่เป็น จากใหญ่มาเล็กๆไปใหญ่นะก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดทั้งชุดเลยนะครับ แต่ตรงแกนมันตรงนี้ไม่ใช่ ตรงแกนเนี่ยจะเป็นทองเหลือง นะครับ จะแตกต่างเนี่ยตรงแกนนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่มาลื้อตัวนี้ดู ตัวนี้ไปข้างนอกเป็นทองเหลืองนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือ มีน็อตยึด4ตัว เราจะถอดด้านหัว มันจะถอดได้2จุดนะครับ จุดนี้กับจุดนี้ ตรงตูดกับตรงหัว เดี๋ยวถอดหัวดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นลักษณะเป็นทองเหลือง เนี่ย ตั้งแต่ตัวเกลียวข้างบนนะครับ 1 2 3 4 เป็นทองเหลืองทั้งหมด แล้วก็ที่ตัวจากตัวนี้มาเป็นทองเหลืองเหมือนกัน พอเราเปรียบเทียบกัน2ตัวนี้ มันก็จะเป็น ทองเหลืองที่ตัวฐานตัวนี้จากมอเตอร์มาเนี่ย มอเตอร์ของตัวเซอร์โวเนี่ยนะครับ เป็นทองเหลืองเหมือนกัน แต่พอขึ้นมาปุ๊บมันเป็นเฟืองต่างกัน เพราะฉะนั้นตัวพลาสติกเนี่ยข้อ ด้อยของเขาก็คือมันรูดได้ง่ายนะครับ พอรูดง่ายปุ๊บมันก็จะมีปัญหา ใช้งานไม่ได้ เราก็จะต้องทิ้งไป เพราะฉะนั้น เฟืองนี้ก็จะแข็งแรงกว่า ทองเหลืองเพราะว่ามันเป็นโลหะ กรณีถ้าเพื่อนๆมีตัวอะไรก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้นะครับก็วิธีเปลี่ยนง่ายมาก เลื่อยดูเลย นะครับเราก็จับตัวนี้ จับสีเอามือประคองสีชุดนี้นะครับ มันจะลอยขึ้นมาหมดทั้งชุดอย่างนี้เลย แล้วเราก็เอา จากอีกตัวหนึ่งที่เรามีอะไหล่เก็บเอาไว้เอามาเปลี่ยนเอา ตัวนี้ก็ต้องเอาออกด้วย นี่ก็ด้วย นี่ก็ด้วย นะครับ เวลาเปลี่ยนก็เอาออกหมดเหลือแค่ตรงนี้นะครับถ้ากรณีเฟืองรูดนะครับแล้วก็ใช้จากของตัว พลาสติกอีกตัวหนึ่งที่เป็นรุ่นเดียวกันเอามาใส่เคยทดลองเอาตัว เนี้ยมาใส่แทนแล้วใส่ไม่ได้นะครับมันไม่พอดีกัน มาดูตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ถ้าเราลองแกะก็ เอามือจับเนี่ยยกชุดไปก็ได้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ดึงมาได้ ทั้งชุดเลยเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นชุดวงจร แกะออกมานะครับเนี่ยก็จะเป็นตัววงจรเขาละนะครับวงจรก็ ถ้าลื้อตรงนี้มา เอามือดันตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ ที่มันหมุนทำให้เซอร์โวหมุนได้ครับ จากมอเตอร์ตรงนี้ก็จะเป็นวงจร มาลื้ออีกตัวดู ฝาหลังออกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับก็เป็นชุดวงจร แล้วก็เป็นมอเตอร์เอามือดันออก นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ เท่ากันเลยครับเนี่ย ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ประกอบไปด้วย ชุดไฟที่รับเข้ามานะครับแล้วก็จ่ายไฟมาที่วงจร จากวงจรก็จ่ายไปที่ตัวมอเตอร์ตัวนี้ แล้วมอเตอร์ก็ไปปั่นให้ตัวเฟืองหมุนตามที่เราควบคุม อันนี้ก็เป็นการ รื้อผ่าให้ดูนะครับก็ สนุกสนุกถ้าเพื่อนๆอยากจะลองแงะดูก็ เต็มที่เลยครับเอาความรู้แล้วก็ความสนุกเพลิดเพลิน TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ